โอเคครับผมก่อนเข้าไปดูในเกมนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำ rune ไอเทมพลังแฝงวิธีการเล่นของ Elandorr ใน patch ปัจจุบันนะครับซึ่งก่อนที่จะเข้าไปดูนิดนึงนะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันเนี่ยฝากกดให้กันด้วยนะครับส่วนใครที่ดูกันมานานแสนนานแล้วไม่กดให้กันนะครับใจร้ายใจดำมากๆเลยนะฮะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับทุกคนขอบคุณครับโอเคอย่างแรกเลยนะครับที่เราต้องรู้กันก็คือไอเทมนะครับในฐานะที่ผมเป็นอดีตอดีตนะครับอดีต Elandorr เม็ดส้มเนี่ยผมก็จะแนะนำตามที่ผมชอบแล้วกันนะครับในอดีตเนี่ยนะครับเราจะเล่นเป็นเซตนี้นะครับเพราะเราตีติดคีเวทคีแกภาพนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันตีติดแค่คีแกภาพเท่านั้นนะครับเราก็เลยจะเปลี่ยนเป็นเซตนี้ครับผมออกรองเท้ามาเอ้ยออกธนูมาเพื่อตีเร็วขึ้นนะครับออกรองเท้ามาเพื่อกันซีซีหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยออกเป็นดาบคินะครับแล้วก็อันเนี้ยนะครับอันที่สี่กับอันที่ห้าเนี่ยสามารถสลับกันได้นะครับว่าเราจะออกเป็นเอ่อเจาะเกาะมุรามาสะก่อนนะครับถ้าเจอแท้งก็มุราก่อนนะครับหรือถ้าไม่เจอแท้งเนี่ยก็เอาดูดเลือดใหญ่ก่อนแล้วค่อยมุราอะไรเงี้ยเราก็เกาะเกิดนะครับเซตจะเป็นประมาณนี้นะครับไม่เปลี่ยนแปลงนะครับไม่เปลี่ยนแปลงเพราะถ้าเปลี่ยนมันจะกากทันทีเลยนะครับผมเคยขายรองเท้าไปออกสลิกสติงอะไรเงี้ยถามว่ามันยิงรัวไหมมันก็รัวนะครับแต่ว่าถ้าเราโดน stun จากก่อนที่เราจะยิงเราก็ตายอยู่ดีนะครับเพราะงั้นอันเนี้ยเซตเนี้ยออกได้แต่ว่าคุณต้องโคตรมั่นใจในตัวเองเลยนะถึงจะออกเซตนี้นะครับถ้าไม่มั่นใจก็ออกเป็นรองเท้ากันซีซีก็ได้ครับประมาณนี้สำหรับเซตของไอเทมนะครับต่อมาครับไม่ใช่แค่เซตไอเทมที่เปลี่ยนครับผม ในส่วนของเซตรูนก็เปลี่ยนเช่นเดียวกันโอ้โหกูไปรูนซะไกลเลยนะครับในส่วนของรูนก็เปลี่ยนเหมือนกันเมื่อก่อนเนี่ยผมจะใช้เป็นในรูน Rage Spirit Dragon Claw หรือว่าคีสิบหกนะครับหรือไม่ก็แนะนำเป็นรูน Awake Spirit Dragon Claw หรือว่าตีเร็วยี่สิบหกนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนแล้วผมเปลี่ยนเป็นรูน Rampage นะครับเพราะว่า Elandorr เนี่ยถ้าจะให้ใช้แบบรูนแบบเขาเรียกอะไรใช้รูน Rage มันก็ติดคีบ่อยแต่มันจะไม่แรงครับมันจะไม่สุดสักทางนะครับเมื่อก่อนที่ใส่ Rage เพราะว่าเราจะให้ติดคีเวทคีแก่ภาพถูกไหมแต่ตอนนี้เหลือแค่คีแก่ภาพนะครับเพราะงั้นใส่เป็น Rampage แม่งไปเลยครับสิบก้อน Rampage สิบก้อนครับผมต่อมาเป็นสปิริตครับเราจะได้ตีเร็วครับ Rampage Spirit แล้วก็ Dragon Claw ครับผมเร่ง damage แล้วเจาะเกาะครับเอ้ยกูไปใส่ Great Wall ได้ไงวะเนี่ยโอ้ยใส่ผิดอีกแล้วอ่ะจริงๆคือ Rampage Spirit Dragon Claw นะครับ Great Wall ไม่เกี่ยวนะ <laughs> กูต้องเปลี่ยนใช่ไหมเปลี่ยนเนี่ยเดี๋ยวคนดูเข้าใจผิดเดี๋ยวคนดูเข้าใจผิดอ่ะ Dragon Claw อ่ะ Dragon Claw ปุ๊บ หมดยังวะ Dragon Claw สิบ เม็ดเออเอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันแล้วกันนะครับว่า Rampage Spirit Dragon Claw นะครับไม่มี Great Wall นะ Rampage Spirit Dragon Claw นะครับสิบ เม็ดประมาณนี้สำหรับ rune นะครับต่อมาครับผมต่อมาพลังแฝงของ Elandorr นะครับเซตที่ผมเอาไปเล่นในเกมน่าจะน่าจะเป็นเซตนี้นะครับต้องเป็นเซตนี้แหละนะครับก็จะเป็นตายเกิดผมจะใช้ตายเกิดนะครับสำหรับแข็งเปลี่ยนได้นะครับจะเป็นแข็งหรือจะเป็นรีเลือดแบบนี้ก็ได้นะครับซึ่งอันนี้หลายคนงงว่าเอา Shadow Blade มาทำไมพี่พี่ไม่เอาแบบ Raging Inferno หรือฆ่าแล้วได้เลือดอะไรมาเหรอคือ Shadow Blade ต้องบอกก่อน เวลา Elandorr ใช้สกิลวิบวับอะสกิลหนึ่งสกิลสอง ulti อะไรเงี้ยนะครับมันจะทำให้นับว่าเป็นการเคลื่อนที่หมดนะครับเพราะงั้นหลังจากเคลื่อนที่เนี่ยนะครับเวลาใช้สกิล Shadow Blade มันจะบวกได้รับ buff หนึ่งครั้งเห็นป่ะเวลาใช้สกิลเคลื่อนที่นะครับได้รับ buff การโจมตีปกติครั้งต่อไปเนี่ยจะสะสม buff นะครับแล้ว buff แต่ละครั้งเนี่ยจะเพิ่มความเสียหายกายภาพ สามสิบ บวกเลเวลที่อัพบวกห้าอะไรเงี้ยมันจะบวกเยอะมากๆนะครับเพราะงั้นเนี่ยใส่เป็น Shadow Blade นะครับยังไงก็ Shadow Blade อันนี้คือเซตพลังแฝงอันแรกนะครับต่อมาเซตพลังแฝงอันที่สองครับจะใช้เป็นอันนี้นะครับเซตพลังแฝงอันที่สองจะใช้เป็น Curse of Death นะครับยิงสามทีแล้วระเบิดเนาะก็คนนิยมใช้กันอยู่แล้วก็เซตสุดท้ายนะครับเซตสุดท้ายผมขอแนะนำเป็นเซตนี้ละกันนะครับอันนี้จะเป็นเซตถ้าเราเอา Elandorr ไปเล่น carry ก็เล่นเซตนี้ก็ได้นะครับจะเป็นเซตผีเสื้อครับทำให้ Elandorr ถึกขึ้นนะครับหรือว่าเล่นป่าใช้เซตนี้ก็ได้แต่ว่ามันจะเกิดยากนะครับมันจะเกิดช้านิดนึงนะครับก็จะเป็นเซตผีเสื้อนะครับเซตผีเสื้อยืนเลนนะก็ออกจากพุ่มยิง backstab นะครับฆ่า creep ได้ครบร้อย stack แปดสิบ stack อะไรเงี้ยก็ได้ได้เลือดแปดร้อยป่ะแล้วก็ผีเสื้อครับยิงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะยิงให้เป้าหมาย slow แล้วก็ลดเลือดเป้าหมายด้วยนะทำให้เป้าหมายโจมตีเราเบาลงด้วยป่ะถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำผิดก็แค่ลดเลือดกับลดความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับแล้วข้างล่างก็เป็นเลือดแล้วก็เป็น Gunslinger ครับเร่ง damage เวทแล้วก็ damage กายภาพประมาณนี้ในส่วนของ rune ไอเทมพลังแฝงนะครับโอเคต่อไปเดี๋ยวให้เข้าไปดูในเกมนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับสำคัญมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับทุกคนก็ขอให้มีความสุขกับการรับชมคลิปนะครับไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำ trick เทคนิควิธีการฟาร์มการเล่นการเดินเกมการหาตังของ Elandorr อดีตลูกรักของผมนะครับก็สำหรับแพทนี้เรียกได้ว่า Elandorr เนี่ยโดน nerf ลงไปค่อนข้างจะเยอะแต่ความสามารถของมันในการหาตังค์ยังโดดเด่นวิบวับวิบวับอยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะงั้นวันนี้เนี่ยเกมนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการฟาร์มให้โคตรรวยนะครับรวยแบบโอ้โหรวยแบบเศรษฐีดูไบนะครับซึ่ง Elandorr จะดีที่สุดถ้า combo ตีมี่นะครับมันจะเร่งให้มันรวยเร็วขึ้นมีของเร็วขึ้นแล้วก็โหดเร็วขึ้นสำหรับ Elandorr เป็นฮีโร่ต้นเกมอยู่แล้วนะครับพอมีตีมี่มาช่วย boost ตังค์เนี่ยก็จะทำให้รวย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 ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เนี่ยต้นเกมแล้วก็ใช้สกิลหนึ่งพุ่งสกิลหนึ่งหนึ่งทีตีหนึ่งครั้งกับสกิลหนึ่งทีตีหนึ่งครั้งวิธีการเล่น Elandorr นะครับถ้าอยากเร่ง damage ให้สูงสุดเนี่ยมันจะมี passive อยู่คือหลังจากที่เราใช้สกิลไปแล้วการโจมตีถัดไปของเราจะเป็นการโจมตีสองครั้งนะครับเพราะงั้นอย่างที่เห็นเวลาผมทำอ่ะผมกดสกิลหนึ่งหนึ่งที กดสกิลหนึ่งหนึ่งทีตีหนึ่งครั้งกับสกิลหนึ่งทีตีหนึ่งครั้งสกิลสองหนึ่งทีตีหนึ่งครั้งสกิลกับสกิลสองหนึ่งทีตีหนึ่งครั้ง ulti หนึ่งทีตีหนึ่งครั้งกับ ulti หนึ่งทีตีหนึ่งครั้งอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคอย่างแรกเลยเกี่ยวกับสกิลของ Elandorr นะครับต่อมาวิธีการฟาร์มสามกองปุ๊บถ้ามีเพื่อนช่วยฟาร์มนะสามกองเสร็จเอาตัวเล็กเอาตัวเล็กเสร็จไปเอากลางเอากลางเสร็จปุ๊บอ่ะกลับมาเอา buff แดงแล้วก็ฟาร์มแล้วก็เดินแบบนี้ครับเราจะฟาร์มเร็วมากๆนะครับ patch นี้สำคัญมากๆคือการที่เราได้ฟาร์มนะครับได้ฟาร์มอย่างรัวๆนะครับเราไปบวกต้นเกมถามว่าบวกได้ไหมบวกได้นะครับแต่ว่าไม่ค่อยโหดมากนะครับสำหรับ ulti ของ Elandorr คือการผลักอีกฝ่ายออกไปให้ไกลจากใจเรานะครับซึ่งถามว่าผลักออกไปอ่ะมัน stun กี่วิเมื่อก่อนอ่ะ stun หนึ่งวิแต่ตอนนี้ stun แค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า วินะครับก็เรียกว่า stun น้อยลงแต่ก็ stun นะนะครับเป็นการแบบเป็นการ stun แบบผลักอ่ะนะครับเป็นการ stun แบบผลักพอแบบโดน stun โดนผลักปุ๊บอีกฝ่ายเนี่ยจะแบบไม่ได้วิ่งได้ต่อนะมันจะแบบเดินอยู่กับที่แงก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 นิดนึงนะครับแล้วหลังจากนั้นอ่ะมันถึงจะวิ่งได้นะอ่ะเล่น Elandorr ครับเล่นแบบเนี้ยนะครับคือเมื่อกี้ถ้าฆ่าฟอร์เรนไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคือเน้นหาตังค์เน้นให้รวยทำไงก็ได้ให้มีรวยให้มีตังค์นะครับฟาร์ม ฟาร์มยับยับเลยผมบอกเกมนี้ฟาร์มยับยับเลยครับพุ่งสกิลหนึ่งทีตีหนึ่งครั้งปุ๊บกลับแปะอ่ะกลับแปะอ่ะยิงป๊อแปะป๊อแปะอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือวิธีการเล่นนะครับส่วนการทำ combo อย่างที่เห็นเมื่อกี้แบบผมกดสกิลหนึ่งปุ๊บมีผีเสื้ออยู่ข้างหลังแล้วผมพุ่งไปยิงยิงยิงแล้วผมกด ulti ผีเสื้อไม่โผล่มานะครับอันนี้คือสิ่งที่ทุกคนควรรู้ไว้เลยสำหรับใครที่อาจจะไม่เคยเล่น Elandorr เลยนะครับเวลาเรามีผีเสื้ออยู่ตัวนึงแล้วถ้าเรากดสกิลอื่นอีกผีเสื้อเราจะไม่ออกนะครับอันนี้คือข้อแม้นะที่เหลือก็คือฟาร์มครับฟาร์มอย่างเดียวเลยครับ Elandorr เนี่ยดูเราฟาร์มเร็วมากๆเลยนะครับตอนนี้เลเวลหกในเวลาสองนาทีสามสิบสองอันนี้คือเร็วมากนะครับแล้วก็ตังเนี่ยผมว่าตอนนี้ตังเราค่อนข้างที่จะเวอร์เลยนะว่าเรามีเขาเรียกว่ามีตีมี่มาช่วยนะครับแล้วเวลาเล่น Elandorr เนี่ยผมจะฟาร์มแบบเคยเห็นนักแข่งเวียดนามไหมไลเบิงนะครับผมจะฟาร์มแบบไลเบิงฟาร์มยับยับนะครับฟาร์มแบบไม่สนไม่สนหน้าอินหน้าผมฟาร์มอย่างเดียวแม่งฟาร์มอย่างเดียวฟาร์มไม่หยุดบอกเลย <laughs> ฟาร์มไม่พักนะครับ เวลาเล่น Elandorr มีคนถามว่าพี่มีแบบเทคนิคไหมแบบ combo ยังไงนะครับหลบยังไง combo วิบวับวิบวับเนี่ยพี่ทำยังไงเพราะเมื่อก่อนผมเล่น Elandorr บ่อยเนาะก็เป็นตัว main ผมเลยแต่ว่าที่ผมบอกทุกคนตลอดนะครับว่าเทคนิคของผมคือไม่มีเทคนิคนะครับสำหรับการเล่น Elandorr คือเราอ่ะจะหลบสกิลจังหวะที่เขาจะยิงมาเราจะดูก่อนว่าเขาจะใช้ combo แบบไหนเช่นถ้าเจอเอลสุแบบเมื่อกี้มันจะยิงเราใช่ป่ะเรากดกลับสกิลปุ๊บเรากดสกิลสองปุ๊บเรา warp ตามสกิลสองแบบไม่ต้องดูเลยว่ามันออกทางไหนก็คือแบบพยายามหนีหนีกระสุนให้ได้อะนะครับถ้าเราหนีกระสุนได้หรือว่าฟลอเรนติโน่เงี้ยนะครับเห็นว่าเขาจะมาลำเราทางไหนเราก็แบบอาจจะใช้สกิลสองเพื่อหลบหรือสกิลหนึ่งหลบหรือสกิล ulti ผลักอันนี้คือหน้างานล้วนๆเลยนะครับไม่มีใครบอกคุณได้จริงๆผมคิดว่าผู้เล่น Elandorr ไม่มีใครบอกคุณได้จริงๆว่าคุณจำเป็นต้องใช้ combo ตอนไหนเพราะมันเป็นจุด เขาเรียกว่าจุดคับขันจุดวิกฤตทุกครั้งอ่ะที่ Elandorr ใช้สกิลแล้วทำ combo แบบเท่ๆนะครับคือมันเป็นวิกฤตทุกครั้งเลยเราต้องเลือกเองว่าเราจะกดสกิลไหนก่อนแล้วใช้สกิลไหนตามนะครับซึ่ง combo ที่ผมพอแนะนำได้คือ สกิลพุ่งสกิลกดสกิลสองแล้วพุ่งสกิลหนึ่งนะครับ combo นี้จะเป็น combo ที่ทำให้สกิลหนึ่งของเราเนี่ยรี cooldown กลับมาเร็วขึ้นนะครับอย่างที่เห็นเวลาเรากดสกิลหนึ่งนะครับเวลาผมกดสกิลหนึ่งเนี่ยผมจะแบบมันจะมี cooldown ใช่ไหมมันจะแบบนับวนๆเป็นสีฟ้าหลังจากสีฟ้าหายอ่ะมันถึงจะนับ cooldown นะครับเพราะงั้นอ่ะถ้าเราอยากให้สกิลหนึ่ง cooldown เร็วๆอ่ะเราต้องกดสกิลสองก่อนให้สกิลสองอ่ะมันติดสีฟ้าแล้วกดสกิลหนึ่งนะครับเอาง่ายๆอ่ะให้ผีเสื้อออกไปหมุนแล้วเราใช้สกิลหนึ่งเราจะแบบได้ cooldown กลับมาเร็วกว่านะครับถ้าเรากดสกิลหนึ่งแล้วเราพุ่งไปแบบเนี้ยกว่าจะรอสกิลหนึ่งกลับมาแม่งโคตรนานเลยผมบอกเลยนานจัดๆนะครับนานไม่พักนานสุดๆเอาแข็งมาก็ดีครับจะได้หลบจะได้หลบจังหวะดีๆได้นะ ค่อยๆยิงไปแล้วก็ Elandorr มันจะเก่งในจังหวะที่มันมี buff แดงนะครับถ้าไม่มี buff แดงมันก็ไล่ล่าฆ่าใครไม่ได้นะครับเพราะว่าไอเทมที่ออกมาเนี่ยมันไม่มีไอเทมออกมา slow อะไรเขาเลยนะครับวิธีการเล่นอย่างที่เห็นเนาะผมจะอ่ะกดดันเขาได้ผมฟาร์มต่อกดดันเขาได้ผมฟาร์มต่อนะครับ Elandorr ใน patch นี้เนี่ยแนะนำว่ามีของสักสี่ชิ้นถึงจะโหดครับเมื่อก่อนแค่สามชิ้นหรือมีสองชิ้นแม่งก็โหดแล้วนะถ้าใครจำ Elandorr สมัยแบบ top form peak ๆได้นะครับสมัยนั้นแบบแค่มีของอะเอาง่ายๆอะมีของปุ๊บยิงปับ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  stack ระเบิดตุ้มตามตุ้มตามไล่ฆ่าได้หมดแต่เราจะไม่พูดถึงอดีตครับเพราะอดีตมันก็เป็นอดีตไปแล้วมันไม่ใช่ปัจจุบันเพราะงั้นฟาร์มครับฟาร์มยับยับให้มีของสี่ชิ้นนะครับค่อยบวกแต่ให้ดีห้าชิ้นนะครับค่อยบวก <laughs> จากฮีโร่ต้นเกมที่เก่งกาจมากๆก็กลายเป็นฮีโร่ late game ไปแล้วนะสำหรับ Elandorr นะแต่ว่าก็ฟาร์มเร็วครับข้อดีของ Elandorr เลยคือฟาร์มเร็วแยกดันเร็วนะครับทำให้ทีมเนี่ยเล่นง่ายขึ้นนะครับการที่มีป่ารวยเนี่ยมันก็จะทำให้ทีมกล้าเล่นอีกทีมไม่กล้าเล่นนะครับพอแบบป่าเรารวยอ่ะอีกทีมเขาก็จะกลัวๆหน่อยว่าเฮ้ยมันมันจะแบบมันจะมาบูลลี่ป่าเราหรือเปล่ามันจะมาทำร้ายป่าเราอะไรหรือเปล่านะครับก็พยายามครับค่อยๆฟาร์มไปค่อยๆฟาร์มเอาให้รวยอ่ะเอาให้รวยเอาให้มีตังค์ครับ ตอนเนี้ยคือผมฟาร์มเห็นป่ะผมจะพยายามฟาร์มตลอดเลยพอออกจากป่าปุ๊บก็ฟาร์มต่อออกจากป่าปุ๊บก็ฟาร์มต่อคือแบบเน้นฟาร์มอย่างเดียวนะครับเน้นฟาร์มอย่างเดียวแล้วเวลของเราอ่ะจะฉีกเวลอีกทีมไปเยอะมากๆสังเกตว่าอ่ะผมวิ่งไปฟาร์มเสร็จปุ๊บอ่ะผมเข้ากลางเอาล่างเสร็จปุ๊บเข้ากลางเข้ากลางเสร็จผมอาจจะเข้าไปฟาร์มป่าต่อหรือว่าไปดักฆ่าเขานะครับเราจะเน้นแบบหาตังค์อ่ะจังหวะนี้เขาอยู่บนหมดอ่ะอยู่บนหมดเราเอากลางได้นะครับเวลาเล่นมอง minimap ด้วยนะเวลาเห็น minimap เฮ้ยอีกทีมโผล่ข้างบนหรือว่าโผล่ข้างล่างหรือว่าโผล่ที่แบบไกลจากเรามากๆอ่ะแล้วเราอยู่ตรงหน้าป้อมเขาเราตีป้อมได้เลยนะนะครับตีป้อมเขาเลยเห็นปะลิงเขาเป็นป่านะครับเขาเวลเก้าผมเวลสิบเอ็ดแล้วอันนี้ก็คือหนึ่งในข้อดีแค่ช่วงต้นๆนะหนึ่งในข้อดีของการเล่น Elandorr ฟาร์มป่าแล้วก็ได้ฟาร์มแบบได้ฟาร์มแบบจริงๆนะครับอันนี้คือได้ฟาร์มแบบจริงๆจริงๆเลยเนี่ย ฟาร์มครับเก็บแม่งทุกอย่างเลยบอกตัวเก็บแม่งทุกอย่างเลยการเล่น Elandorr ให้โหดคือเก็บแม่งทุกอย่างเก็บตังค์ถ้ามีป่าเขากับป่าเราให้เลือกป่าเขาก่อนเสมอนะครับแบบเนี้ยป่าเราคลิปจะเกิดแล้วแต่ผมไม่สนผมมาเอาป่าเขาก่อนถามว่าทำไมป่าเขาก่อนเพราะว่าป่าเขาเนี่ยนะครับถ้าเราตัดป่าเขาได้ป่าเขาจะไม่มีตังค์ถูกปะเราจะได้ตังค์ป่าเขาจะไม่มีตังค์แล้วก็กลับไปเอาป่าเราก็ได้นี่เพราะว่าตัวเราเนี่ยฟาร์มเร็วอยู่แล้วครับตัวเราแบบฟาร์มโคตรพ่อโคตรแม่ของความเร็วอยู่แล้วอ่ะพุ่งไป ก็จะเป็น combo เนี่ยถ้าเป็น combo แบบ มันไม่เรียก combo ด้วยซ้ำมันเป็นเทคนิคอะนะครับเทคนิคการแบบปล่อยผีเสื้อ skill สองให้หมุนไปเรื่อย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 แล้วพอไปอยู่หน้าเขาปุ๊บเรากด warp ตามผีเสื้อเสร็จปุ๊บตีเขาหนึ่งทีแล้วเตะหน้าเขาโดยการเปิด ulti พักแล้วก็กลับนะครับกลับเงาหรือว่ายืนไล่ฆ่าเขาต่อก็ได้ อันนี้ก็เป็น combo นะครับแต่ที่สำคัญเลยคือจะสังเกตเห็นว่าผมเนี่ยฟาร์มอย่างเดียวเลยนะครับวันๆแม่งไม่ทำอะไรเลยครับฟาร์มเนี่ยวิ่งเข้าฟาร์ม buff เราก็ไม่เอาถามว่าทำไมไม่เอาเอา buff เขานะครับเอา buff เขาครับเราจะได้รวยๆอ่าดู damage ครับแรงไหมนะครับ damage ของเราก็แรงอยู่นะส่วน stack ของ Elandorr ผมจะไม่พูดถึงแล้วกันเอาเป็นว่าตีครบ stack ก็ได้ damage เพิ่มขึ้นเป็นเป็นเศษ damage นะครับผมกล้าใช้คำนี้ว่าเป็นเศษ damage damage ของ Elandorr เศษเศษ ยิงไม่ตายนะถ้าเมื่อกี้ติดคีน่าจะตายครับแต่ว่าไม่ติดคี rune ที่ผมใส่มามันเป็น Rampage ไงถ้าใส่เป็น rune rate อะไรเงี้ยนะก็น่าจะมีโอกาสติดคีมากกว่าครับแต่ว่าสายนี้เนี่ยเราจะเล่นให้แบบมี damage แรงเนาะเพราะว่าเราจะไป late game แล้วนะครับ Elandorr แผ่นนี้ก็เป็น carry late game แล้วกันไม่อยากพูดคำนี้เลยแต่มันก็ late game ได้ครับแต่ว่าต้นเกมก็ฟาร์มเร็วนะครับเป็นตัวละครที่ถ้าอีกทีมมาเวทป่าอาจจะต้องเสียใจภายหลังนะครับ แบบเวทมาปุ๊บโดน Elandorr เอาคืนอะไรเงี้ยมันเอาเยอะนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ ฟาร์มไปเรื่อยนะครับเทคนิคคือฟาร์มไปเรื่อยๆค่อยเฉิดฉายตอน late game จำคำผมไว้นะครับค่อยเฉิดฉายตอน late game ตอนต้นเกมอ่ะเราทำอะไรเขาไม่ค่อยได้หรอกนะครับ เนี่ยคือถ้าโดนลุมก็ตายนะครับข้อเสียของ Elandorr อย่างแรกเลยคือแพ้ตัวละครที่มี stun นะครับกับอย่างที่สองคือแพ้ตัวละครที่มี damage ก็ถ้าเอามารวมกันตัวที่มี damage และมี stun คือเลียวมะนะครับ เลียวมะ ลิงเอ่อโจ๊กเกอร์วีล่าอะไรพวกนี้ที่ Elandorr สู้ไม่ได้เลยนะครับแต่มันจะชนะตัววิบวับเช่นไฮยาเตะนะครับ ไฮยาเตะฟอเรนติโนอะไรเงี้ยไฮยาเตะฟอเรนติโนหรือไวโอเลตอะไรเงี้ยพวกตัวละครที่ไม่มี stun นะครับแล้วแบบยืนเล่นกับมันแบบชิวๆอะไรเงี้ยมันจะชอบมากเลยนะครับเอลสุจริงๆตัวเราก็สู้ได้นะถ้าเข้าในระยะนะครับ มวยนาตาย่าเราก็แอบสู้ได้อยู่ถ้าเราวิบวับสู้ได้แต่ว่าตัวที่แพ้เลยอ่ะคือวีล่านะครับวีล่าโจ๊กเกอร์เข้าไปปุ๊บมันกด skill โง่ๆใส่หน้าแล้วปุ๊บเลือดเราเหลือต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับไอตัวละครพวกนั้นเอาสู้ลำบากครับ ค่อยๆฟาร์มไปค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นนะครับค่อยๆเล่น ตัวเราค่อยๆเล่นไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบ จะสังเกตว่าตัวเราอ่ะมันเป็นตัวละครที่เลือดน้อยมากนะครับคือจะเห็นว่าเฮ้ยพี่ดูดเลือดแรงจังโอ้โหพี่ออกอะไรครับเนี่ยเปล่าครับเลือดผมน้อยนะครับถ้าเป็นเลือดเลือดตัวอื่นอ่ะไม่ได้ดูดแรงขนาดนี้หรอกแต่เลือดเอรันดอร์มันน้อยครับมันก็เลยแบบดูดูด โอ พี นะครับทั้งที่จริงๆอ่ะไม่ได้ดูดแรงอะไรหรอกนะครับแค่เลือดมันน้อยครับเลือดรวมยังไม่ถึง เจ็ดพัน เลยครับเลือด carry ตัวอื่นมัน เจ็ดพัน แปดพัน อยู่นะนะครับ เจ็ดพัน นะขั้นต่ำก็ เจ็ดพัน ไอ้นี่แบบเลือดแบบ หกพัน นะครับ หกพัน หกพันหกร้อย ประมาณเนี้ยนะครับบางบาง อืม เห็นไหมตอนแบบเรามีของแล้วเราจะดูแบบเป็นเสี่ยเป็นเสี่ย Elandorr นะครับตัวเราจะเป็นเสี่ย Elandorr อ่านว่าดู damage มันยิงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บติดคีอะไรก็เละแหละนะครับ คือข้อดีของ Elandorr เลยคือเร็วเร็วแรงรัวแต่ข้อเสียเลยคือบางบางชิบหายเลยบางสุดๆบางแบบไม่มีอะไรมาขวางกั้นได้นะครับอันนี้ก็คือข้อเสียของ Elandorr ประมาณนี้นะสำหรับเทคนิคการเล่นนะครับเราสามารถอ่าใช้ ulti ได้เหมือนกันใช้ ulti เคลื่อนที่ปุ๊บแล้วใช้ skill หนึ่งตามหรือว่า ulti เคลื่อนที่ปุ๊บ skill สองแล้วกด skill หนึ่งตามนะครับ skill หนึ่งจะได้รี cooldown เร็วขึ้นเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าอยากเล่นเป็นแนวไหนนะครับผมก็ไม่บังคับนะครับผมก็ไม่ฝืนใจใครให้ไปเล่นตามสายที่ผมอยากเล่นหรอกนะครับแต่ว่าสายตีเร็วอ่ะผมมองว่ามันไม่ไม่ค่อยคุ้มแล้วนะครับรองเท้าตีเร็วดาบคีสลิกสติงดูดเลือดใหญ่มองไม่ค่อยคุ้มแล้วนะครับเพราะว่ามันจะโดนฆ่าง่ายมากเลยและ damage มันก็ไม่สุดนะครับการที่ออกสลิกสติงช่วยให้เราตีเร็วขึ้นติดคีขึ้นแต่ไม่มี damage นะครับเพราะงั้นการที่ออกไอเทมเป็นแบบธนูดูดเลือดใหญ่หรือว่าเป็นในส่วนของอ่าเขาเรียกว่าอะไรสลิกสติงจะเอ้ยในส่วนของมุรามาสะจะดูดีกว่านะครับดีกว่าสลิกสติงเนาะ อ่าประมาณนี้ครับ Elandorr ใน patch นี้ก็หาตังค์แบบผมอะหาตังค์ไม่ต้องเน้นบวกมากก็ได้นะหาตังค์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 เอาไว้รวยพอรวยเสร็จปุ๊บอ่ะค่อยบวกจบนะครับอันนี้ก็คือ trick สำหรับการเล่น Elandorr ใน patch นี้นะครับเดือนหนึ่งผมจะทำคลิป Elandorr สักครั้งหนึ่งก็พอนะผมจะไม่ทำบ่อยนะไอตัวละคร ไอตัวละครกากๆตัวเนี้ยรอมัน buff เข้ามาก่อนนะครับรอ buff เข้ามาก่อนเผื่อว่าจะกลับมาเล่นนะ ตอนนี้ก็ยังยังไม่มีแผนจะกลับมาเล่นแบบจริงๆจังๆนะสำหรับ Elandorr นะครับเพราะว่าตัวน้องมันอ่อนอ่อนลงไปเยอะเลยนะครับประมาณนี้เมกะคิวซะด้วยใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้กันนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม